អឺប្តី ខ្ញុំ ប្តី ហ្នឹង សុំមើលមុខ ប្តីផង
ครับตอนนี้เราอยู่ในสวนลำไยนะครับซึ่ง
អូខេប្តីខ្ញុំអត់ស្អាតទេបើប្តីអត់ស្អាតខ្ញុំ ស្អាតជាង ប្តីហ៎
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ประเทศ
เอ
លេង លេងទេបងប្អូន
กัมพูชานะครับได้
าคนละชุดนะพอนะ
เข้ามา
ไม่ต้องเอาซ้ำนะ
เยี่ยม
เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้นะ
ชมสวนแล้วก็มาเยี่ยมพี่น้องนะครับพี่น้องกัมพูชานะครับ
เอาแต่มาคนละชุดนะอย่าไปเอามาเผื่อกันนะ
ครับผมครับ
ซึ่ง
ให้มาเอาเอง
ท่านวัฒนะนะครับก็เป็น
นี่ ครับผมครับนั่งนี่
นายนะครับเป็นนายนะครับอยู่ที่
มีเตียง អត់ ហ្នឹង ហ្នឹង
มีอยู่มี
អឺម៉ាក់នឹង ប៉ានេះក៏ได้ម៉ាក់នឹង ប៉ានេះក៏ได้អឺ
ฝั่งกัมพูชานะครับ
เออ
ម៉ាក់នឹងប៉ា
เอาแล้วอย่ามาเอาแทนกันนะ
เป็นคณะของ
เดี๋ยวไม่พอกันนะ
អូខេ
ฝ่ายรัฐบาลนะครับ
ហ្នឹងហើយ អារត់បែបនោះសប្បាយចិត្តទេហ្នឹង
ก็ได้
នេះ
เข้ามาแจกน้ำนะครับแจกน้ำแจก
វាឡើង ក្តៅ វាឡើង
ขนมนะครับ ให้กับ พี่น้องกัมพูชาที่กำลังทำงานอยู่นะกำลังเก็บลำไยอยู่ในประเทศไทยนะครับ
โยกมโยโตเลยนะเดี๋ยวเป็นครับเดี๋ยวเนี่ยคอยจะอาจารย์นะ
บรรยากาศก็มีความสุขมากนะครับชื่นมื่นมากๆเลยครับ ท่านวัฒนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ มาพบกับพี่น้อง ที่มาช่วยเก็บลำไยในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ วันนี้ดีใจมากเลยเนี่ย มาเที่ยวเนี่ยสวนลำไยของ
ទៅយក យកទៅ យក
ที่ทางนี่แหละ แล้วก็วันนี้ที่ทางนี่ เอาลูกน้อง มาช่วยเก็บลำไยของฐานนะ แล้วก็วันนี้ก็ผมวันประชุมเป็นคือวันใหญ่ที่สุดของกัมพูชานะ ไว้ใหญ่ที่สุดแล้วก็วันที่สุดในวันนี้
วัน
ปีนี้
ครับ
ผมไม่ได้ไปวัดเนี่ยสองคนเนี่ย แล้วก็เมียนะไม่ได้ไปวัดแต่ว่า
เมี ยจริง
เมียไม่จริงเมียจริงอัน
เมียจริง
นี่จริง
นี้เมียจริง
เมียจริงอ๋อ
เมียจริงเลยครับเมียจริงเลยครับ
អូន
ก็ มา
เออ อืม
ส่วนลำไยแล้วก็ได้เอาของมาติดตัวนิดน้อย
ครับ
ให้ลูกน้องกัมพูชานะ
อืม ครับ
ก็เป็นแบบทำบุญรวมกัน
อืม
น้ำใจนิดน้อยแต่ว่าที่สำคัญ
ครับ
โดยใส่ใจเลยครับโดยจริงใจเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็ ขอบคุณมากครับฐานประธานบริษัทอะไร
PSK
อ๋อ อยากดูนะ
โลโก้หน่อยโลโก้หน่อย
PSK นี่โลโก้เนี่ย
เข้ามา อัพเข้ามาด้วยเด็อัพเข้ามาด้วยเด็
PSK อ๋อนี่นะบริษัทนี่
PSK 2005ค่ะ
ที่ทำให้นี่
นี่ใช่
เนี่ย
โอ
นะ
ลูกใหญ่
ลำไยนี่
้
โอ้ใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่ที่สวย ใหญ่
อันนี้ของแท้นะไม่ใช่ของ
ข้างปลอม
ปลอมนี่ของแท้นี่ไหน
ของปลอมนะ
ไหน
นี่เนี่ยของแท้นะ
นี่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 
ไม่ใช่ของปลอมแล้วก็ เท่าแก่
ครับครับ
เนี่ยลำไยแบบนี้
ครับ
ทำไมจะทำให้ลำไยแบบนี้
โอ้ยละอ ละอខ្លាំង បង
ครับ
ดีอย่างนี้
ល្អខ្លាំង
ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บริษัท PSK 22005 ครับ
PSK อ๋อมานี่
ពេលអ្នក ប្តី
อ๋อ 2205เนาะ
อยากได้แบบนี้แต่นี่ไม่ต้องพูดแล้วบรรยายเยอะแต่เพียงเอาภาพเนี่ยมาเป็นผู้บรรยาย
មួយ
ครับผมครับ
นะครับ
ក្មេង
ครับผม
สามารถจะทำให้ลำไยลูกโต
ลูกโตเนี่ย
ได้เก็บเป็นเบอร์ทองโดยไม่แตก
ครับผมครับ
ครับ
ที่สำคัญ ลูกใหญ่ ลูกโต
ลูกโตใช่ครับแล้วไม่แตก
ไม่แตกแล้วก็ไม่เน่าอ๋อที่สำคัญนี่เนี่ย
ไม่แตกไม่เน่า ไม่เน่าครับ ไม่เน่า
ลองดูนะ
ครับ
นี่นะ ไม่มีเต็ก ไม่มีเต็กเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีไม่นาวใช่ไหมไม่มีเต็กใช่ไหม
ไม่เน่า ไม่เน่าครับ
ลองชิมดูไหมมา
ลองชิมดูดูเนื้อดู
นี่ไหม ดูเลยดูเลยดูจริงนะเนี่ย
ดูฉีกเนื้อดู
เนี่ยปกแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เนี่ยลองชิมนะดูก้อนแล้วเนี่ยโอ้โห
นะครับ
อะไรนะ
สุดยอด
สุดยอดใช่ไหม
สุดยอดนะสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับเนี่ยจริงนะ
ครับสุดยอด
สุดยอดและก็ดีอย่างนี้ก็เพราะว่า อะไรนะ
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
บริษัท PSK
บริษัท
2005
2005ครับ
ครับ
บริษัทนี้อยู่ ที่ไหน
อยู่ที่สอยดาวสาขาสอยดาว
My Power Set
อ๋อสาขาสอยดาวอ๋อขอบคุณมากครับ
ที่เปิดสาขาอยู่ตรงนี้ครับผมครับ
โอ้วันนี้
วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากที่ประธานนะครับ อปรุณมาด้วยนะครับ พร้อมกับภรรยาตัวจริงมาด้วยนะครับ
โอ้ พลังตัวจริง
ตัวจริง
สวยแค่นี้เลยนะ
ตัวจริง
จริงเลยวันนี้เราไม่รู้ว่า
มีแต่ตัวจริงมา
มีแต่ตัวจริงมา
มีแต่ตัวจริงมาตัวปลอมมาไม่ได้เลยอ่ะ
มาไม่ได้
ดูนี่ ภรรยาตัวไม่จริงมาไม่ได้
มาไม่ได้
อืม
ตัวจริงก็ต้องมาได้ใช่ไหม
มาได้
ได้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ